สวัสดีค่ะ รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรุ่น CM-MOVE นะคะ เป็นรถเข็นที่สามารถเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากเก้าอี้จากเตียงนอนนะคะ หรือทุกๆที่นะคะ เคลื่อนย้ายเข้าห้องน้ำนะคะ ค่อมบนชักโครกได้เลย หรือจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำก็ได้นะคะ เนื่องจากวัสดุของ รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรุ่น CM-MOVE จะทำจากวัสดุที่กันน้ำนะคะ ตัวรถสามารถโดนน้ำได้โดยที่ไม่เป็นสนิมนะคะ เวลาเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยเข้าห้องน้ำนะคะ ตัวรถสามารถค่อมบนชักโครกได้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะมีช่องนะคะ ไว้ตรงกลางนะคะ ให้ผู้ป่วยสามารถขับถ่ายได้โดยที่เราไม่ต้อง ยกตัวผู้ป่วยลงจากตัวรถเข็นนะคะ การเคลื่อนย้ายนะคะทำได้ง่ายๆนะคะ ก็เพียงแค่เราปลดสลักนะคะที่ล็อกนะคะ ก็รับตัวผู้ป่วยจากเก้าอี้หรือเตียงนอนได้เลยนะคะ ความสูงนะคะของตัว CM-MOVE นะคะ สามารถปรับได้ถึง 11 ระดับนะคะ ตามความต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนที่สูงนะคะ หรือเก้าอี้ที่ต่ำก็สามารถเลื่อนระดับได้ตามความต้องการ อีกทั้งนะคะ ถ้าไม่ใช้เป็นรถเข็นเคลื่อนย้ายเข้าห้องน้ำนะคะ ยังสามารถใช้ ตัวเบาะที่ให้มานะคะ เป็นรถเข็น ธรรมดาได้เลยนะคะ ผู้ใช้งานสามารถนั่งด้านหน้า และมีคนเข็นให้ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ผู้ใช้งานนะคะ สามารถใช้เป็นรถเข็นที่พยุงเดินได้เลยนะคะ ใช้ฝึกเดินพยุงเดินได้นะคะ ช่วยได้เยอะนะคะสำหรับผู้ใช้งานที่กำลังฝึกเดินนะคะ หรือว่าผู้ที่ ไม่สามารถที่จะลุกนั่งได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่มีกำลังขาน้อยนะคะ หรือว่าผู้ที่ไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายตัวเองได้นะคะ หากลูกค้านะคะต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ